สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุมาสอน เอ่อ ดูดูผ้านะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมแท้นะคะ ไหมแท้ ไหมแท้ อันนี้เราสามารถซักได้ทั้งสองแบบนะคะ ทั้งซักแห้งแท้และซักแห้งเทียมนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะอธิบายทีหลังนะคะว่าซักแห้งแท้คืออะไร ซักแห้งเทียมคืออะไรนะคะ อันนี้เราสามารถซักแห้งด้วยการลงน้ำได้นะคะ เสื้อสูทขาว แล้วก็อันนี้เป็นไหมจิตรลดานะคะ อันนี้ก็ซักแห้งแบบลงน้ำได้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเสื้อลูกไม้ติดเกล็ดเงิน ปัก ปัก ปักเลื่อมเงินนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ เสื้อสูทแบบนี้เป็นเสื้อที่สามารถซักแห้งแบบลงน้ำได้นะคะ ส่วนเสื้อผ้าไหมแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีสดๆ แล้วก็เป็นลายแบบลายอื่นที่ไม่ใช่ลายอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ซักแห้งด้วยน้ำมันจะดีกว่านะคะ ไม่ ไม่เสี่ยงสีตกนะคะ ถ้าหากเราซักน้ำมัน เราก็ต้องซักทั้งชุดนะคะ ไม่งั้นสีมันจะอาจจะต่างกันนิดนึงค่ะ อันที่เราซักแห้งด้วยน้ำอะสีมันจะซีดกว่า อันที่ซักด้วยน้ำมันนะคะ ความหมายของซักแห้งเทียมก็คือการซักแห้งด้วยการใช้น้ำยาทั่วไปนะคะ ส่วนซักแห้งแท้ก็คือซักด้วยน้ำมัน White Spirit นะคะ ที่ ที่พี่สุเคยซักให้ดูก่อนหน้านั้นนะคะ ผ้าแบบไหนบ้างนะคะที่ลูกค้าจะเอามาซักแห้งก็จะให้ดูประมาณนี้เนาะ ชุดราตรีที่ลูกค้าออกงานอย่างเงี้ยค่ะ ชุดยากๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลีท เป็นที่มีอะไรเป็นพิเศษแบบนี้เนาะ เพ้นท์ เพ้นท์ อันนี้ลูกค้าบอกพี่สุว่าซื้อมาหมื่นกว่านะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแพงขนาดนั้น ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้เขาซื้อมา สี่พันห้าร้อย อันนี้พี่สุซักแห้งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เริ่มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่าเสื้อผ้าที่ลูกค้าจะซักแห้งคือมันจะเขาจะต้องซื้อมาราคาแพงนะคะ กลุ่มลูกค้าที่ซักแห้งก็คือลูกค้าที่ ที่มีเงินนะคะ มีเงินซื้อชุดแพงๆ ใส่เสื้อผ้าแพงๆนะคะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือสามารถซักแห้งเทียมได้นะคะ แบบนี้ไม่ต้องซักน้ำมันเนาะ เพราะว่าบางทีตรงชายมันจะมีเปื้อนมากเลย แบบนี้ค่ะ สามารถซักได้ค่ะ ไม่ต้องซักแห้งด้วยน้ำมัน เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนเราเนาะ ก็เดี๋ยวนะ อ่ะ มาดูอีก แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้นะ อันนี้ค่ะ เป็นไหมพรม ไหมพรมแล้วก็ เอ่อ เย็บด้วยมือนะคะ เอาขนแกะมาเย็บใส่เนาะ ตัวนี้ถ้าไหมพรมเฉยๆนะ ไม่มีขนแกะก็ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ซักแห้ง แต่อันเนี้ยมีขนแกะตัวนี้มาทำให้เราทำงานยาก ตัวนี้พี่สุคิด สองร้อยห้าสิบ นะคะ เอ่อ เราต้องดูงานด้วยนะคะ อันนี้เป็นงานแฮนด์เมด ขนแกะตัวนี้คือสามารถซักน้ำได้นะคะ แต่ว่าวิธีการทำให้แห้งอะค่ะ ซักเสร็จปั่นแห้งแล้วก็เป่า เป่าด้วยไดร์เป่าผมนะคะ ที่ ที่ไม่ใช้ลมร้อนเนาะ ใช้ลมหรือ หรือลมปานกลาง ลมร้อนปานกลาง เป่าให้ตรงเนี้ยแห้งทันทีนะคะ ส่วนอื่นไม่เป็นไรค่ะ ส่วนอื่นก็ผึ่งลมได้ อันนี้ซักได้ทั้งสองแบบนะคะ ทั้งซักแห้งแท้ด้วยน้ำมัน แล้วก็ซักแห้งเทียมได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ รายละ